สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสุหมองสุบอนครับผมบว่าสีอยู่ทางไกลทางไกลเนาะครับในประเทศหรือต่างประเทศก็ดี ที่เขามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ไส้เขามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้น้ำเนเด้อครับเด้อ ปูฝุ่นปลาดินอยู่ แรกนี้พ่อใหญ่ไส้กับสีผ้ามาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดไฟแรกของปี นี่ครับเบ็ดอีเขียวนอนทง ก็ใส่ไปแน่ล่ะทั้งผุนมันมีน้ำหลายมัน มือกล้องทาย่างบ่ได้ย่างบ่สะดวกเลยบ่ได้ทาย บัดนี้สิทายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม นี่แหละครับสภาพบรรยากาศทั้งนั้นก็เตาถ่านทวนทวนทวนอยู่ <laughs> เนี่ยสิใส่มือนี่ก็เป็นเงี้ยใส่เดือนครับผม ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วก็มาใส่กันเลยเดี๋ยวมันคำ บ่ได้ก็คำค่ายาก มือนี้หยุดเอาฟืนเข้าเตาบ่ได้ไปขายลูกชิ้นครับผม เลยหาแนวอยากแนวกิน ขาบได้ก็มีแต่สื่อสื่อสื่อบ่แม่นแนว สื่ออย่างเดียวกับบ่มีเงินสื่อพี่น้องผม ช่วงนี้หาเงินยาก นี่แหละครับตะขอเบ็ดก็ไปซื้อมาใหม่พี่น้อง เปลี่ยนตะขอเบ็ดใหม่เบิด ตะขอเบ็ดเก่ามันบ่คม อ่ะมันมัน มันมันเด้อ ที่ได้ขั้นสมต้มหัวบ่หรือที่ได้กินปลาทู <laughs> นี่เตาทานพี่ใต้พี่น้อง ทวนทวนทวนยังสั้นได้ติดดอก ได้เท่าละ ที่สองที่สามสอบ ใส่เบิดตัวคู่ดะ ตาสวบกุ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 บอยู่ มันกสิบ่มากินเบ็ดบ่ ไอ้ลูกนี้ โอเค ขั้นเบ็ดก็เงาเงาดอกพี่น้องเห็นไง ถ้าไม้ก็เป็นให้หน้าปลาเขาพอยี่ไส้ละไม้เก่าละบ่ได้ไปใส่ทั้งอื่นดอก ใส่แต่อยู่หน้าเจ้าของ บ้านพ่อยี่ไส้ หากินหน้ากันบ่ได้ ทำแรงมาแล้ว ใส่หลังนี้ให้พี่น้องเบิ่งเป็นหลังสุดท้ายครับผม มันนี้แม่แป้งเราก็สิ ไปเฮ็ดเวียกเรา มือนี้แม่แป้งเรามาเป็นมือกลองให้ จักสิมานบ่มานละมือกลองก็ได้ <laughs> หรือมานย้อนมือกลองหรือสิมานย้อนคนใส่ ดีพอได้ปนได้แก้วบ่ ครับผมพอกันไหมเหมือนแรงครับพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิมานหรือบ่มาน สิกินแห้วหรือสีเดขั้นสวมต้มหัวครับผมพอกันไหมครับผม ปิดปิด สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงครับผม ตอนนี้ก็เวลา สองทุ่ม ยี่สิบหกนาที หลังจากกินข้าวแลงแล้ว กะสิพาพี่พาน้องมายามเบ็ดสลาลาบาน หลังจากใส่ไว้ว่างแรง ที่เป็นจังใดสิมีโตมีแต้มสิพอได้ปนได้แก้วบ่ ภาพไม้ก็เป็นน้องสาหน้าพ่อยี่ไส้ละครับผมแต่ว่าใส่หน้านี่น้องสาพุ่น น้ำบักลาย ช่วงนี้ก็อากาศแห้งแล้ง อากาศแห้งแล้ง ข้างนั้นก็เงียบ จากว่าพ่อปันใด เงียบเชียบเลย อากาศแห้งแล้งฝนบ่ตกมานี่ สองสามอาทิตย์ละครับผม อ่าหลังนี้เป็นจังได มีร่องรอยของการดึง ดึงมาสิ ไม่มีอะไรในกอไผ่ ไม่มีอะไรในกอไผ่ หลังนี้ก็ไม่มีอะไร ใส่เบ็ดไว้ นี่ใส่ใส่เบ็ดไว้ประมาณสี่สิบหลังอยู่ดอก เออพี่น้อง หมูปลาลูกคอก ยังแดงๆอยู่พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะ พุ่นอ่ะหมูบักง่าย ทางนี้ว่ายังไงเงียบ สภาพบรรยากาศกลางทง อากาศดีพี่น้อง เงียบเงียบ บ่อึกกระทือคือโคม บ่คืออยู่ในบ้าน ทางนั้นก็เงียบ ทางนี้เป็นยังไง เอ้านี่ติดอยู่พี่น้องติดอยู่ ติดอยู่ครับผมติดอยู่ครับ นั่นนั่นนั่น นั่น โอ้ปลายังปลายัง ปลายังปลายัง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยไอ้ดุกไอ้ดุกไอ้ดุก ไอ้ดุก ได้แล้วหนึ่งแต้ม <laughs> ว่ามันสิกินแห้ว ดุกหน้าตัวบใหญ่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ดุกหน้าใสสวยๆหนึ่งแต้ม หยุดหยุดอุ้ย หัว ตบหูดิ เรียบร้อย หนึ่งแต้ม ตัวงามๆ พอได้ปนพอได้ปน เรียบร้อยครับผม เฮียยังอยู่คือเก่า นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว <laughs> มีหมันยังมานำอยู่ มีหมันมานำอยู่ อันนี้ไม่ใช่หมา หมากับมานำ <laughs> โอเคได้แล้วหนึ่งแต้มเดี๋ยวใส่ไว้คือเก่าพี่น้อง อืม ทางนี้เป็นไง โอ้ ทางนี้รูด โอ้ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ ปลาเข็งไงครับผม ปลาหมอไง โอ้ใสสวยๆ ปิ้งมันดินี่ มันมันมัน โอ้ปลาหมอไงปลาหมอไง มีแต่ปลาหมอไม่มีปลาพยาบาล อุ้ยเต็มกำเลย พี่พี่น้อง นี่ เต็มกำมือ หลุดลงน้ำซะละ <laughs> มาแล้วมาแล้วมือนี่ สิ่งที่รอคอย แล้วผมว่ามันไปใส่เบิดปลาเข็งได้หลาย บัดได้แท้ สุดท้ายก็ติดจนได้ เด็กปลาเข็ง ปลาเข็งหนึ่งกับปลาดุกหนึ่ง อู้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 ติดแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้วดึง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  ดึงดึงดึง เอาดึงดึง นี่ action ออก action ปลายังปลายัง น้ำคุณอีเละเดี๋ยวลุ้นกันลุ้นกัน ไอ้ดุก ไอ้ดุกอีกแล้ว คือหมาไอ้ดุกเถอะมือนี่ ได้สองดุกกับหนึ่งเข็ง สองดุก นี่ครับ ปลาดุกนาไซส์สวยๆงามๆ โอ้สองตัวนี่ให้ยายแป้งผัด หยุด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  ดุกนาไซส์สวยๆ สองแต้ม ดุกนาสองแต้ม กับปลาหมออีกหนึ่งเป็นสามแต้ม อ่ะมาแล้ว ได้สามแต้ม สามแต้มงามๆ อ่ะลุ้นกันต่อยังมีลุ้นอีกพี่น้อง เงียบ เหลือหลังเดียวพี่น้อง เตาถ่านพญไส้ยังควรอยู่ บ้านติด เดี๋ยวจูไฟไว้ก่อน หลังสุดท้ายไม่ได้ลุ้นเงียบ ครับผมเป็นอันว่าคืนนี้ คืนนี้ได้ สามปลาดุกสองกับ ปลาเข็งใหญ่อีกตัวหนึ่งครับผม พารุ่นกันมืออื่นอีกพี่น้องอื่นเสาครับผมมาจากตลาดมารุ่นครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายกับสีผ้าพี่ผ้าน้องมารุ่นยามเบ็ดครับผมผุ่นตะเวนกำลังขึ้นตอนนี้ก็เกือบเกือบสิเจ็ดโมงแล้วครับ ไปตลาดซื้อลูกชิ้นมาขายครับพี่น้องผู้ดับปลาน้อยหลายหลายยามยามอยู่ ไปตลาด ตื่นสวย <laughs> ไปซื้อลูกชิ้นมาขาย ระยะทางจาก บ้านพ่อใหญ่ชายไปตลาดก็สิบกิโล ไปกลับได้วันละยี่สิบโล มาลุ้นครับพี่น้อง สิมีโตมีแต้มบ่ เอ้าหลังนี้เป็นไร อยู่บ่อยู่ อู้ ลูดไปหลังนี่ อ้าว หลังนี้คือโกงคงโน้งมาพี่ นี่พี่น้อง น้ำตกน้ำนี่ยังดึง อู้ยังอยู่ยัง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  ยังอยู่พี่น้อง บ่หลุดบ่หลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันของของเนี้ย ปลายังปลายัง ขึ้นมาแล้ว ไอ้ช่อนหนึ่งตัวครับผม <laughs> อ้าว บ่เจียวบ่เจียวบ่เหี้ยว ยังมือเศร้าก็ได้ ไอ้ช่อนหนึ่งตัว พอได้ปนพอได้ปน พอได้ปน นี่ครับ ใส่กระลังงามๆ ช่อนใส่งามๆหนึ่งตัว อ่ามันมันมัน ครับพี่น้องผม ก็เป็นอันว่าเช้านี้ได้ปลาคอตัวหนึ่ง ไอ้ช่อนหนึ่งตัว กับมือเคลื่อนนี่ปลาดุกสองแล้วก็ ปลา หมอ ปลาเข็งไงแม่ละแสนตัวหนึ่งครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ก่อนครับผมหาอยากหากินซ้ำนี้ละเพราะบ่ได้ซื้อเขาเขาครับผม หลังจากนี้ก็สิออกไปขายลูกชิ้นครับ อยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคนเด้อครับเด้อสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนครับผมขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ